นายสันติธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ยกระดับผลิตภัณฑ์ OTOP สู่คุณภาพมาตรฐาน เพิ่มมูลค่า โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP โดยเครือข่ายองค์ความรู้ เค บี โอ จังหวัดลำพูน เป็นการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP โดยนำภูมิปัญญาท้องถิ่น และเทคโนโลยีที่เหมาะสม มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เกิดนวัตกรรม และเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ผู้ประกอบการ ผู้ผลิตจนก่อให้เกิดเอกลักษณ์ที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจของจังหวัดลำพูน ผลิตภัณฑ์ OTOP ที่ผ่านกระบวนการพัฒนาแล้ว มีโอกาสนำผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาด เป็นการเปิดช่องทางการตลาดให้กับผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้น ซึ่งตอบโจทย์วิสัยทัศน์การพัฒนาจังหวัดลำพูน ประเด็นการพัฒนาที่สอง เมืองแห่งอุตสาหกรรม เศรษฐกิจสร้างสรรค์ แนวทางการพัฒนาที่สี่ สร้างความเข้มแข็งให้เครือข่าย ผู้ประกอบการ อุตสาหกรรม และหัตถอุตสาหกรรม ส่งเสริมการรวมกลุ่มในรูปแบบที่มีการกระจายรายได้ และจัดการมาตรฐานผลผลิตของตนให้มีคุณภาพ